วันนี้นะถึงเวลาละที่มินจะมาอัปเดตให้กับทุกๆคนนะคะ ได้เห็นกันมีอะไรที่คืบหน้าไปบ้างนอกจากประตูจะสีดำแล้วนะองครักษ์ของเรายังเป็นสีดำอีก <laughs> ทำไมก้อนหินชิ้นใหญ่เดินได้ด้วยอ่ะ นะน้องไก่ <laughs> ไก่จ๋าไม่ตอบโต้อะไรเลยทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณน้องรุธนะคะ ที่น่ารักมากๆเลย เอาข้าวมาให้พี่ปลูกด้วยนะคะ วิธีการเปิดประตูคือดันออกไปเลยแบบนี้แต่ตอนนี้นะคะ สิ่งที่น่าสนใจที่สุดนะคะ ตอนนี้ที่มินจะพาทุกคนไปนั่นก็คือ ไปดูบ้านของมินกันค่ะ นับถอยหลังพร้อมกันค่ะ 3 2 1 ไปดูบ้านกันค่ะ
Sampeng. Bobby. Blue. Kaukui.
Birdyard Channel.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Birdyard Channel Birdyard Farm ของเราไปถึงไหนกันแล้วนะ วันนี้นะถึงเวลาละที่มินจะมาอัปเดตให้กับทุกๆคนนะคะ ได้เห็นกันมีอะไรที่คืบหน้าไปบ้างไปดูกันเลย และนี่นะคะก็คือประตูรั้วของเรา นี่มินมีประตูรั้วแล้วนะ ซึ่งประตูรั้วนี้นะคะ ก็เป็นประตูรั้วอลูมิเนียมที่มีความเบามากๆเลยนะ จะเล่าให้ทุกคนเห็นนะ นี่ประมาณอย่างนี้ ง่ายมากเลยเห็นไหมก็ยังมีประตูเล็กอีกนะวันนี้ไม่ได้เอารถมานั่งรถเมล์สองแถวมาเปิดประตูเล็กเข้าไปได้นะคะ อย่างนี้ก็สามารถปิดได้ด้วยนะ เดี๋ยวปิดให้ดู เราจะปิดให้ดูทำไมเนี่ย <laughs> เราก็ต้องออกมาใหม่กว้างประมาณ 6 เมตรนะคะแถวนี้รถจะเยอะนิดนึง บายคัน โอเค งั้นเดี๋ยว นี่คือสุนัขประจำตำแหน่งองครักษ์ของ Birdyard นอกจากประตูจะสีดำแล้วนะ องครักษ์ของเรายังเป็นสีดำอีก <laughs> พี่เจ้าของคนนี้นะคะ คุยง่ายแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ลองเข้าไปคุยกับพี่เขาได้เลยนะคะ ในเพจนี้แป๊บนึงรถมา มากี่คันแล้วเนี่ย งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ เอาล่ะ มาแล้วเข้ามาแล้วทำไมก้อนหินชิ้นใหญ่เดินได้ด้วยอ่ะ ก็คือไก่จ๋าหนึ่งวันนี้นะคะ มินเอาไก่จ๋าหนึ่งมาแค่ตัวเดียวนะ เพราะว่าตัวอื่นเนี่ยซุกซนมากเลยอีกอย่างหนึ่งนะคะ เอามาหลาย ๆ ตัวนี่วุ่นวาย ไก่จ๋าหนึ่งนะคะ กับมินเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเที่ยวชมกันปะเราไปกันเถอะ และนี่นะคะที่ทุกคนเห็นก็คือเสานะคะมินจะทำเป็นเล้าไก่ชั่วคราวนะคะ เพราะตอนนี้สมาชิกไก่ของเราเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วทุกคนก็เลยว่าเดี๋ยวจะแบ่งมาอยู่ในโซนนี้ แต่มินจะบอกก่อนว่าตรงเนี้ยไม่ได้ทำสวยเหมือนไก่จ๋าอยู่นะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูที่ต่อไปกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือเต็นท์นะคือมินต้องบอกก่อนที่เนี่ยอากาศร้อนมากๆ มานั่งหลบแดดมินก็เลยทำเต็นท์ขึ้นมานะคะ เป็นเต็นท์ชั่วคราวนะคะ ทุกคนอาจจะไม่ชั่วคราวแล้วก็ได้นะน้องไก่จ๋าว่าไงบ้างลูกตอนนี้น้องไก่จ๋ายังไม่ได้อยู่ที่นี่นะตอนนี้คืออยู่กันที่บ้านกันหมดเลยนะเพราะน้องเขายังแบบยังเล็กๆยังเด็ก ๆนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวไปดูที่ต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะโอเคค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่จุดทุกคนลองทายดูว่าเป็นรั้วอะไรคะมินว่าหลายๆท่านอาจจะรู้แล้วแหละว่าคือรั้วอะไรรั้วแพะแคะนะคะ ซึ่งตอนนี้มินก็ยังไม่รู้ว่าจะลงแพะแคะเมื่อไหร่นะแต่ทำเอาไว้ก่อนนะน้องไก่ ไก่จ๋าไม่ตอบโต้อะไรเลย และข้างๆของรั้วแพะนะคะ ก็เป็นบ้านไก่จ๋าตอนนี้ก็รกร้างมากเลยไม่มีใครอยู่มินขออนุญาตปล่อยไก่จ๋าลงไปอยู่ในบ้านไก่จ๋าก่อนได้ไหมไก่จ๋าไปพักผ่อนก่อนนะคะแดดร้อนมาถ่ายตรงนี้ดีกว่า ดูสิ โอ้โหไม่อยากจะบอกว่ารกร้างจริงๆค่ะเพราะว่ายังไม่มีตัวใดได้มาใช้เลยนะไก่จ๋าหนึ่งจะเป็นตัวแทนของไก่ทั้งหมดไปเล่นกันปะไปเล่นละลูกปะ ไป ตื่นเต้นใช่ไหมน้องไก่จ๋าไม่รู้ว่าจะกินข้าวที่มินได้ปลูกเอาไว้หรือเปล่านะทุกคนและนี่นะคะคือผลผลิตของเราข้าวที่มินมีความภาคภูมิใจมากเลยถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้ว่าปลูกข้าวปลูกยังไงก็สามารถไปดูคลิปนี้ได้เลยนะทุกคนมินจะปล่อยให้ไก่จ๋าหนึ่งเล่นอยู่ในนี้ก่อนละกันเนอะแล้วเดี๋ยวมินจะพาทุกคนเนี่ยไปดูในสิ่งที่น่าสนใจอย่างอื่นดีกว่าปะ และต่อมานะทุกคนมินได้ปลูกข้าวเพิ่มนะคะนี่มีปักเอาไว้ด้วยนะข้าวหอมมะลิข้าวหอมมะลิเหมือนกันสองถาดข้าวหอมมะลิและอีกถาดหนึ่งนะคะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะทุกคนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ต้องขอขอบคุณน้องรุตนะคะที่น่ารักมากๆเลยเอาข้าวมาให้พี่ปลูกด้วยนะคะปลูกขึ้นแล้วนะคะตอนนี้ขึ้นมาแล้วรออีกนิดนึงนะคะยังไงพี่ขอขอบคุณนะคะแล้วมีของอย่างอื่นอีกไหม เมื่อกี้นะทุกคนมินเพิ่งจะเอาเจ้าไก่จ๋าเนี่ยไปอยู่ในบ้านไก่ของเขาแล้วนะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเขาอะดูหิวมากเลยให้น้องไก่จ๋าอยู่ที่บ้านไปก่อนเดี๋ยวแม่มานะลูกขอไปอัปเดตให้ทุกคนที่บ้านเนี่ยเขาได้เห็นก่อนว่าฟาร์มเรามีอะไรบ้างที่อัปเดตมาแล้วนะอ่ะตรงนี้นะคะคือรั้วแพะแคะที่มินได้พูดก่อนหน้านี้เอาไว้นะและตรงนี้คือทางเข้าของแพะแคะนะคะพอเข้ามาปุ๊บนะทุกคนก็ประตูจะอยู่ด้านนี้วิธีการเปิดประตูคือดันออกไปเลยแบบนี้ แต่ตรงนี้คือมินยังทำไม่เสร็จเพราะว่าทั้งหมดของพื้นที่ตรงนี้มินจะทำเป็นเทปูนนะคะสักครึ่งหนึ่งเป็นครึ่งแรกนะเป็นโซนที่เอาไว้รับประทานอาหารนะด้านนี้นะคะมินกะว่าจะทำเป็นที่รับประทานอาหารของน้องๆเขานะตรงช่วงนี้นะคะกลางๆรั้วของเรานะคะจะทำเป็นบ้านของแพะแคะที่มีขนาด2ชั้นนะคะ อีกแล้วนะทำบ้านอีกแล้วนะเหนื่อยอีกแล้วเนี่ย <laughs> ส่วนด้านข้างๆตรงนี้นะมินก็จะทำเป็นสนามหญ้าทั้งหญ้าทั้งดินอยู่ตรงนี้นะที่ให้เขาแบบเดินเล่นวิ่งเล่นอาจจะมีชิงช้านะคะอาจจะนะทุกคนซึ่งตอนนี้ยังไม่มีแพะแคะเลยค่ะมาอัปเดตให้รู้ก่อนว่าเรามีรั้วแล้วเดี๋ยวแพะแคะค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะซึ่งรั้วนี้นะคะมีความแข็งแรงมากเลยนะทุกคนดูแล้วเหมือนไม้ใช่ไหมแต่จริงๆไม่ใช่ไม้นะมันก็คือปูนนั่นแหละแต่ว่าเอามาทาสีเป็นสีขาวความมาตรฐานแข็งแรงมากๆรั้วที่ทำแพะแคะกับรั้วบ้านไม่รู้ทุกคนจะเห็นหรือเปล่ารั้วบ้านที่เป็นสีดำๆตรงนั้นนะเป็นเจ้าเดียวกันตอนที่เขามาทำเนี่ยมินเห็นแล้วมีเครื่องอะไรอย่างเงี้ยดึงขึงกันแบบเต็มที่เลยนะก็ไม่ได้ทำง่ายนะเนี่ย <laughs> แล้วดูนะคะทุกคนตรงเป๊ะเลยถ้าใครสนใจนะคะก็เข้าไปดูในเพจนี้ได้เลยนะคุยง่ายมากค่ะคุยกันตกลงได้ราคาก็สวยๆด้วยถ้าใครสนใจลองเข้ามาดูในเพจนี้ได้เลยนะคะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของหลังบ้านก็จะมีเท่านี้นะคะ ทุกคนที่อัปเดตให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นกันนะ แต่ตอนนี้นะคะสิ่งที่น่าสนใจที่สุดนะคะ ตอนนี้ที่มินจะพาทุกคนไปนั่นก็คือ ไปดูบ้านของมินกันค่ะเสร็จแล้วค่ะทุกคนเสร็จแล้วนะคะประมาณ 90% ค่ะไปเดี๋ยวเราไปดูกัน ทุกคนคะพร้อมหรือยังคะอ่ะนับถอยหลังพร้อมกันค่ะ 3 2 1 ไปดูบ้านกันค่ะ นี่ก็คือบ้านที่เสร็จแล้วนะคะ 90% นะ แต่ยังไม่เสร็จครบสมบูรณ์นะคะ ทุกคน แต่ว่าก็ได้เป็นแบบตัวบ้านแล้ว ด้านหน้ายังทำไม่เสร็จนะ แต่ว่าเนี่ยมินจะขึ้นบ้านยังไง ประเด็นก็ตรงนี้แหละ <laughs> มินจะพาทุกคนนะคะ ไปดูด้านในของบ้านดีกว่า มีขนาดประมาณเท่าไหร่นะคะ ใหญ่มากน้อยแค่ไหนนะคะไปเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ และที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะไม่ใช่หน้าบ้านตรงนี้นะคะ ก็เป็นโซนของห้องนอนนะคะ ที่มินก็มานั่งบังทุกคนหรือเปล่า เวลามองออกมาเนี่ยก็จะเห็นหน้าบ้านเลย รู้สึกว่าเขาจะมีไฟให้ด้วยนะ มี1จุดนะคะ อยู่ด้านนี้นะคะ ทุกคนโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูที่ต่อไปดีกว่าค่ะโอ้ ร้อนตอนนี้ทุกคน ไม่ไหวร้อนมากเลย ทุกคนจะดูไหมเนี่ยเพราะว่าบ้านมันก็มีทรงที่ใกล้เคียงกันนะ ตรงเนี้ยโซนของห้องนั่งเล่นนะคะ ทุกคนพอออกจากห้องนอนมาใช่ไหมแล้วเราก็มองเห็นนี่เลยบ่อน้ำของเรานะคะ ซึ่งยังไม่ได้ขุดนะ แต่ว่าใกล้จะขุดแล้วนะคะ ด้านที่มองออกไปเนี่ยเป็นตะวันตกนะ ก็จะร้อนๆนิดนึงนะ ไปตรงนู้นดีกว่าร้อนก้น และนี่นะคะก็คือโซนหน้าบ้านของเราจะมีระเบียงกำลังคิดอยู่ว่าจะหาเก้าอี้หรือหาโต๊ะอะไรมาตั้งดีหรือเปล่านะ คิดไม่ออกอะทุกคนช่วยมินคิดหน่อยว่าระเบียงมินจะวางอะไรดีนะคะ ที่สำคัญคือเราจะขึ้นบ้านยังไง <laughs> ต้องกระโดดขึ้นไปหรือเปล่าหูสภาพอาจจะไม่ค่อยน่าดูนะท่านผู้ชม ยังไงแล้วก็ขอพักเบรกไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ทุกคนที่ทุกคนเห็นว่าสูงขนาดนี้นะ ไม่ใช่อะไรนะคะ เดี๋ยวมินจะมีถมดินอีกนะคะ เป็นแบบที่สูงๆแบบนี้ ประตูบ้านของเรานะคะ เดิมเนี่ยปิดนะคะ ปิดอย่างนี้เลย ก็จะไม่เห็นกระจกอะไรใดๆทั้งสิ้น แต่ถ้าเกิดว่าวันไหนเราอยากจะเข้าบ้านนะคะเราก็เปิดได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เข้าบ้านก่อนนะอ้าวบ้านล็อก แต่ไม่เป็นไรค่ะทุกคนมินมีกุญแจ <laughs> เล่นอะไรไม่รู้อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวไขเข้าบ้านก่อนนะคะ ข้างในนะคะ ว้าวอุ้ยเสียงกล้องอะฮัลโหลร้อนมากเลยค่ะโอ้ข้างในร้อนมากๆมินขออนุญาตเปิดหน้าต่างระบายก่อนนะทุกคน เพราะว่าร้อนอุ้ยแต่ตรงนี้เย็นอะที่ทุกคนเห็นนะ ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะมินก็จะเปิดดูแบบเด็กๆ น้องไก่น้องแพะอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะทุกคนไม่ได้กว้างมากเลยนะ ขนาดค่อนข้างเล็กนะ จะอยู่ได้ประมาณสัก2คนเต็มที่3คนนะคะครอบครัวเล็กๆที่มาอยู่กันนะ ในโซนที่มินยืนอยู่ตรงนี้ ห้องนั่งเล่นนะคะก็จะมีโซฟาตรงนี้ก็จะเป็นทีวีนะด้านนี้นะที่มินบอกนะมองออกไปก็จะเห็นบ่อน้ำของเรานะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นทุ่งข้าวกันอยู่เลย เดินมาตรงนี้จุดตรงนี้นะคะก็คือห้องครัวค่ะ เดินไม่กี่ก้าว2ก้าวก็ถึงห้องครัวแล้วตอนนี้ก็เป็นห้องครัวครัวเล็กๆนะคะ ไม่ได้แบบเป็นครัวหนักนะทุกคน และต่อมานะคะที่ทุกคนเห็นตอนนี้นี่ ลองทายดูว่าห้องไหนคือห้องน้ำห้องนอน ด้านนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ด้านนี้นี่ก็เป็นห้องน้ำนะคะ ยังไม่เสร็จกระจกยังไม่ติดเลย ไฟยังไม่มีนะคะ ที่มีคือชักโครกแต่ก็ยังใช้ไม่ได้เพราะว่ายังไม่ได้ต่อน้ำนะทุกคน จริงๆอ่ะบ้านเนี่ยมีอ่างอาบน้ำด้วยนะ แต่ด้วยที่ว่าเราอยาก save cost <laughs> เราบอกขอตัดออกไปได้ไหม เขาบอกได้ค่ะ ไม่ต้องมีอ่างอาบน้ำมีแค่ฝักบัวก็พอแล้วนะคะและต่อมามาดูอีกห้องหนึ่งนะคะ แน่นอนค่ะ ห้องนี้คือห้องนอนนะคะไปดูห้องนอนกันค่ะ อู้ ไม่ใช่อะไรร้อนค่ะ ไอตีมาเลยขนาดพอดีพอดีนะ ไม่ได้ใหญ่นะทุกคนอ่ะครอบครัวเล็กๆเนอะอะไรอย่างเงี้ยไป แต่ขออนุญาตเปิดไม่ไหวแล้วค่ะ ร้อนมาก และนี่นะคะก็คือจุดของห้องนอนเรานะ ที่มินได้บอกทุกคนเอาไว้นะ ว่าพอตื่นเช้ามามินก็จะมาดูหน่อยเอ๊ะมีใครมาหาหรือเปล่านะ มาดูในกระจกด้านหน้าตรงนี้นะคะ เอาละค่ะที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะที่ยังโล่งๆเนี่ยเพราะว่ายังไม่ได้ built-in นะคะ ซึ่ง built-in ของเราในส่วนของห้องครัวก็จะมีเคาน์เตอร์บาร์ให้แล้วก็เก้าอี้ให้นะ เตาอบแล้วก็กระทะไฟฟ้า แต่ยังไม่มีไมโครเวฟนะ <laughs> ยังไม่มีจานนะ <laughs> แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะคะ ห้องนั่งเล่นเนี่ยไม่มีอะไรเลย ก็ตอนนี้บ้านยังว่างๆอยู่รอสปอนเซอร์เข้านะคะ ถ้าสปอนเซอร์อยากจะมาวางสินค้าตรงไหนเนี่ยสามารถที่จะติดต่อมินได้เลยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะสปอนเซอร์ สำหรับบ้านนะคะยังเสร็จไม่ดี เดี๋ยวมินจะมารีวิวบ้านอีกทีนึงตอนที่บ้านเสร็จครบ 100%นะคะอดใจรออีกนิดนึงนะคะ บ้านเสร็จเมื่อไหร่พาทุกคนเนี่ยมาชมกันที่บ้านหลังนี้กันค่ะ แต่ว่าบ้านยังโล่งๆนะคะสปอนเซอร์ จริงๆ แล้วที่ฟาร์มนี้นะก็มีอีกหลายอย่างที่อาจจะต้องปรับปรุงหรือว่าอาจจะต้องแหมมีอะไรมาลงน่าสนใจกว่านี้ใช่ไหมยังไงก็อยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันแชร์ไอเดียนะคะว่ามินควรจะสร้างอะไรบ้าง หรือว่าควรจะปรับเปลี่ยนอะไรตรงไหนเนี่ยก็ช่วยกันคอมเมนต์มาบอกมินหน่อยนะ เราจะได้ช่วยกันให้เป็นฟาร์มที่สมบูรณ์ที่สุด <laughs> เพราะว่ามินคนเดียวเนี่ยไม่สามารถที่จะสร้างฟาร์มได้สวยงามนะคะมินก็ต้องรอทุกๆคนนะคะ มาช่วยด้วยนะยังไงก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกมินหน่อยนะว่ามินจะต้องสร้างอะไรบ้าง หรือว่าจะต้องแก้ไขอะไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้นะคะมินก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะยังไงก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้มินด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย